เกิดความสงสัยใครรู้ ว่าไอ้ข้างหน้าที่มันลอยอยู่นั่นน่ะมันคืออะไร เพราะว่าหลังจากที่เรา <coughs> ล้างคอกหมากับน้องเจษไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ผม ไปเห็นมาว่า มันยังมีอะไรแถวๆนั้นให้สำรวจต่ออีกหน่อย เพราะว่า เท่าที่ดูเนี่ยไอ้หมากรุกขนาดยักษ์ที่เป็นกระดานตรงนั้น มันก็เหมือนกับจะไปหาแกดเจิตหรือไอเทมอะไรบางอย่างมาใส่ได้เพิ่มอีก ซึ่งใส่แล้วได้อะไรอีกก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่สำคัญก็คือผมก็เพิ่งมาสังเกตว่า ไอ้เจ้านี่น่ะมันขึ้นว่ามีข้อความใหม่ปรากฏขึ้นบนแผ่นหินเนี่ย ซึ่งมันคือ เมืองกุลบาต ใช่นะไม่แปลกใจเท่าไหร่ แล้ว โอ้อยู่นี่อยู่นี่ กระดานหมากของเทพเจ้า โปรดอย่าหยุดฝีเท้าที่นี่ เพราะที่นี่คืออนุสรณ์สำหรับอะไรวะ อนุสรณ์เอามาใหม่ <coughs> เพราะที่แห่งนี้คืออนุสรณ์สถานรำลึกถึงเกียรติยศชั่วนิรันดร เป็นแหล่งชี้นำแห่งห้วยนับพัน เป็นภาพแบบแผนแห่งโอเอซิส ทว่าสุดท้ายกลับตกต่ำกลายเป็นสถานอัปมงคล ซึ่งคมดาบห้ำหั่นใส่กัน กระนั้นผู้ที่มาในภายหลังจะคืนสภาพทุกสิ่งให้เป็นดั่งเดิม ด้วยเหตุนี้เส้นทางที่เคยถูกทรายละเอียดฝังมิดจึงจะเผยเค้าโครงของมันขึ้นอีกครา และนี่ก็คือเมืองกุรบาตณที่แห่งนี้คือจุดที่ม่านฉากจบปิดลง เป็นความเร้นลับสุดท้ายใต้ผืนทรายละเอียด สถานที่แห่งนี้เคยเป็นไข่มุกส่องประกายเหนือไข่มุกทั้งปวง เป็นดวงดาราเจิดจ้าเหนือดวงดาวดวงอื่น กระนั้นมาถึงวันนี้ ริมขอบสถาปัตยกรรมต่างกร่อนตัว สรรพสิ่งที่ถูกทิ้งร้างเป็นดังความฝันสีทึบที่ยังสะท้อนเสียงแผ่วเบา อ้าว นี่ ลำแสงของตัวหมากมันจะหายไปตรงนี้นะพวกเราลองหาดูดีกว่าว่ามีของดีอะไรหรือเปล่า เฮ้เฮ้ เฮ้ you give me a clue มึงจะไปไหน ไอ้ดูเหมือนว่าไอ้ description ใน ศิลาตะเกียจะไม่เกี่ยว หรืออาจจะเกี่ยวไม่รู้เหมือนกัน แต่อ่านเฉยๆไม่ได้อะไร แต่ไอเนี่ยได้แน่นอน มับ น่าจะเป็นอันนี้แหละ ไม่แน่มันจะสามารถใช้เปิดใช้งานตัวหมากเท่านั้นก็ได้นะ มันก็มีอยู่ทางเดียวละนะ ก็คือตรงนั้นแหละที่เรายังไม่รู้ ว่ามันมีอะไรแอบซ่อนอยู่บ้าง เนื่องจากว่าเดี๋ยวอีกภายในกี่วันวะ บวกลบคูณหารแล้วได้ประมาณ 9 วันกว่า ตีเป็น 10 วัน เราจะขึ้นสู่แพท 3.6 กันแล้ว ซึ่งแพท 3.6 เนี่ย มันก็ แป๊บ จะบอกว่ามันจะมีไอ้นี่ไง คุณคงจะเห็น teaser กันมาแล้วใช่ไหมล่ะว่ามันมีบอสรายสัปดาห์ตัวใหม่ มี quest ตำนานนาฮิดะ part 2ซึ่งก็คงจะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักไม่มากก็น้อย และการที่มันเปิดตัว บอสรายสัปดาห์ ซึ่งเป็นตัวที่2ของเมืองสุเมรุ ตามแบบฉบับที่ว่า แต่ละเมืองจะต้องมีบอสรายสัปดาห์ เมืองละ2ตัวเป็นอย่างน้อย เรียงน้อยๆก็คือไม่เคยเจอเกิน2ตัว แล้วก็ไม่เคยเจอต่ำกว่านั้นนะ งั้นก็ คาดว่า ไอ้เจ้าบอสที่ดูเหมือนกับ เอ๊ะ ดูท่าทางแล้วตัวหมากอื่นๆน่าจะสามารถ teleport พวกเราไปแบบฟิวอย่างนี้ได้นะ ว่าไหม แต่เหมือนขาดอะไรบางอย่างไปอ่ะ ขาดอะไรนะ ขาดอะไรอ่ะ คือผมจะบอกว่า ไอ้บอสที่ดูหน้าตาเหมือนกับผักดองอ่ะ คือคุณเคยกินข้าวขาหมูป่ะ ผม ขายข้าวขาหมูอยู่กับเพื่อนแล้วผมเห็นภาพแล้วนึกถึงผักดองในข้าวขาหมูอ่ะคุณ ไอ้บอสเฮียนั้นหน้าตาเหมือนข้าวขาหมู เอ้ยหน้าตาเหมือนผักดองในข้าวขาหมูเลย ซึ่งก็นั่นแหละ มันน่าจะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับไอ้เมืองกุลบาตตรงนี้แหละ เพราะว่าดูแล้วมันเหมือนจะเป็น อะไรบางอย่างที่เป็นอดีตของที่นี่ เมื่อไหนๆก็ไหนๆแล้วในเมื่อ patch หน้ามันเกี่ยวข้องกับเมืองกุลบัตไม่โดยตรงก็โดยอ้อม จากเนื้อความเกี่ยวกับบอสตัวนั้นแล้วก็เราก็ควรจะมาเล่นไอคอนเทนต์ 3.4 ตรงนี้ให้เคลียร์ อุปกรณ์เปิดใช้งานป้อมปราการชายแดน อุปกรณ์เปิดใช้งานตัวหมาก มีเพียงยินผู้สวามิภักดิ์ต่อราชาเดสเทรดเมื่อปีนั้นเท่านั้น ถึงจะเข้าใส่โครงสร้างอันซับซ้อนของมันเข้าใส่นะ ตรงไหน เฮ้ย มันมีตั้งหลายตัว นี่อะไร ผมว่าเราต้องไปหาตัวอื่นจากที่อื่นเว้ย แต่เราต้องใส่ตัวแรกไปก่อนนะ ไอเนี่ย สัมผัส ถ้าเราสัมผัสเฉยๆอ่ะมันจะวาร์ปเราไปที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แล้ว ที่ไหนอ่ะ เอ้า โอ้ไม่ ไม่เราไม่ได้จะมาตรงนี้ โอ้ แสดงว่ามันไม่ได้เราสัมผัสเดี๋ยวผมต้องวาร์ปกลับไปกัน ไอ้มอนบอกไอ้มอนมันก็พูดซะงงเลยมันบอกว่า warp ฟิว warp ฟิวกูก็ warp ตามเลยบ้าจี้ตามมันโอ้ มันต้องหาตัวหมากแล้วก็เอาไอ้นั่นไปใส่ แต่ว่าประเด็นก็คือผมมาสงสัยอันนี้คือผมไม่ได้ไปดู spoil มาไงว่า puzzle มันแก้ยังไงจริงมันตั้งแต่ 3.4 แล้วล่ะตรงเนี้ยไอ้ quest ล้างคอกหมาหลังล้างเสร็จก็มาทำตรงนี้ต่อได้อันนี้ก็ 3.5 จนจะหมด patch แล้วผมเพิ่งมาทำ ประเด็นก็คือว่า ผมไม่ได้ไปดูมาว่า puzzle มันแก้ยังไงอยากทำเอง ซึ่ง โอ้นี่ไง เอ้า
財を得る方法あり。
มันไม่หีบเฟอร์อ่ะ เอาแล้วที่เหลือ อ๋อมันต้องวับ เอ้า ฮือ มันฮือ คือเรา warp มาตรงจุดที่เราเจอตัวหมาก หรือหมายถึงอะไรสักอย่างที่มันเอาไปใส่ตรงนั้นอะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี แสดงว่าไอ้ตรงนั้นที่เรา warp ไปก็คือจุดที่เราเจอเอาแล้วอันอื่นนะ ลำแสงของตัวหมากเหมือนจะมีหมายถึงตรงนี้นะพวกเราลองหาดูดีกว่าว่ามีของดีอะไรหรือเปล่า ก็ตามสภาพ คือหลังจากที่ผม ปิดอัดที่คลิปเอ้ยปิดอัดคลิปไม่ใช่ปิดที่คลิปอ๋องงแล้วหลังจากที่ผมตัดคลิปอย่างนี้ดีกว่าไปตะกี้เนี้ย ผมก็ สังเกตว่าไอ้ตัวหมาก ตรงข้างล่างอ่ะ ไอมอนมันไดล็อกซ้ำละขี้เกียจอ่านละ ผมสังเกตว่าไอ้ตัวหมากตรงข้างล่างเนี่ยมันเหมือนกับว่า จะมีบอกใบ้อยู่นะ เอ๊ะเดี๋ยวเราไม่เคยแก้นี้หรอ อุ้ย เหลือจะเชื่อที่อะไรวะ
呪言、律令、かかれ。
ทำไมอย่างนั้นเล่า เอ้ยผมไม่ได้แก้เสาไฟตรงนี้เหรอวะ ใช่เหรอ จริงปะเนี่ย เฮ้ยบ้าบอน่ะ
やるか。
ผมยังไม่ได้แก้ได้ไงวะ เอ้ยไม่ได้แก้จริง บ้าไปแล้ว
いい値段で売れそうだ。
แล้วก็ตรงนั้นมี viewpoint เห็นนะไม่ได้เก็บ คือผมจะพูดว่า ตอนแรกอะกะว่าจะไปวิ่งหานอกรอบหรืออาจจะไปถามคนอื่น แต่ไปไปมาๆสังเกตเว้ยว่า มันเหมือนกับเป็นตัวบอกใบ้สถานที่ต่างๆกระดานหมากเทพเจ้า ก็คือ อย่างเนี่ยผมกำลังไล่เช็คว่าตัวหมากตัวไหนที่มันมีให้ใส่แล้วเรายังไม่ได้เอามาใส่บ้างเนี่ย ซึ่งเท่าที่สังเกตดูเนี่ยหลายๆสถานที่มันเป็นที่ที่คุ้นเคยที่เคยผ่านมาแล้วทั้งนั้นเช่น เนี่ย วิหารแห่งกุรบา ก็คือข้างบนนี่เองเห็นปะคือคุณดูโมเดลดิคุณดูแบบจำลองตัวนี้แล้วแหงนหน้าขึ้นไปดูอ่ะมันก็คือข้างบนนี่เองเห็นไหม
おお、予想外の収穫だな。
ทีเนี้ย มันมีเหลืออยู่ทั้งหมด4จุด อันเนี้ยมันคือเสา ซึ่งเสาเนี้ย คุ้นๆว่าอยู่แถวนี้แหละ มันเคยมีแอ่งทรายอยู่อ่ะเพิ่งนะ คือก่อนที่เมืองนี้มันจะผุดขึ้นมาคุณมันมี อยู่ข้างบนเปล่าเอ้ยอันนั้นปะ อันนั้นไหม คือคุณจำได้เปล่าว่าก่อนที่เราจะมาเล่นไอ้ quest เนี้ย ไอ้ข้างบนน่ะมัน ทรายมันท่วมอยู่เว้ย แล้วเมืองนี้มันเพิ่งผุดขึ้นมา แล้วนะ แล้ว puzzle นี้ผมก็ยังไม่ได้แก้ด้วย โอ้ น่าจะแตก อันนั้นปิด แล้วต้องยิงซะสูงเนี่ยนะ ดีนะที่ผมเป็นเหล็กโกลาสยิงแม่น เอ้ย นี่ปิด อันนั้นข้างล่างเต็มแล้ว ปิด เสร็จแล้วอันข้างบน ดีนะที่ธนูเย่หลานมันเบรกทูบาร์แล้วไม่โดนเป็น LE ไม่งั้นแม่งเอ้ย ครบแล้ว ใช่ใช่ อันนี้ผมไปรู้มาว่าถ้าทำ puzzle อันนี้ครบอ่ะ มันจะได้ achievement เอ้ย ครบแล้ว เยี่ยม แล้วจะโหนขึ้นไปไง นี่ไง จริงแจ๋ว กลายเป็นว่าแทนที่จะมานั่งทำ quest สำรวจ ต้องมานั่งแก้ puzzle หีบโง่ๆ
産卵せし際
ให้ดูในคลิปด้วย
言葉なき手が。
เพราะว่ายังไม่ได้ทำ อยู่ๆก็เจอ2ใบเฉยเลย เอ้ย มันชี้ป่ะวะ แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย มันบอกทางแล้วบอกอ่ะ อันนั้นถือว่าเป็นการบอกทางไหม คืองี้ ไอเสาอะ ไอเสาที่ว่า มัน เนี่ย เสาของราชาเดชเลตอะ คุ้นมากเลยนะ แต่ไม่ใช่ต้นนี้เหรอ แล้วนี่อะไรอะ จอกคริสตัล โอ้โห มันต้องไปหา เอางั้นเอาที่ที่คุ้นเคยก่อนดีกว่า ไอเรือผีนั่นอยู่ไหนวะ ไอเรือนั้นน่ะจำได้ว่าผ่านมานะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าที่ไหนเว้ย แต่เดี๋ยวเอาที่ที่คุ้นที่สุดเลยก็คือเนี่ย อันเนี้ยสุสานราชาเดชเลต อันเนี้ยคุ้นแน่นอน เนี่ย คุ้นมาก ไม่ใช่แค่คุ้นน่ะ แต่มันเขียนอยู่บนแผนที่เลยใครยังไม่รู้อะ ไปเอาไออันที่รู้ก่อนละกัน มันไม่ อ๋อ นี่ไง โอ้โห อยู่ข้างหน้าไง อ๋อ มันจะวางอยู่ข้างหน้าเลยเว้ย ให้หาง่ายๆ มันไม่ได้เอาไปแอบข้างใน คือไม่ต้องวิ่งกลับเข้าไปข้างในเหมือนตอนทำ quest แล้วแค่มาให้ถูกที่อ่ะ ข้างหน้าก็น่าจะเจอแล้วมั้ง แล้วไอ้เสาราชาดิสเลตมันต้นไหนวะ ข้างหน้านั่นปะ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะหลงทาง จะไปไหนอ่ะ คือหลังจากที่เราเอาหมากพวกนี้ไปใส่แล้วอะ เราสามารถวาร์ปแป๊กเข้ามาตรงจุดที่ไอ้หมากตัวนี้มันเคยยังอยู่ได้อะ แน่ๆไอ้มอนมันพูดซ้ำละ คือสมมุติว่าเราเอาหมากอันนี้ไปใส่ตรงนั้นใช่ป่ะ พอใส่ปุ๊บอะ เราจะได้หีบ แล้วไอ้ตัวหมากตัวนั้นจะสามารถใช้วาร์ปได้เว้ย ซึ่งมันจะวาร์ปมาตรงตำแหน่งที่หมากมันเคยอยู่ ซึ่งก็ผมก็หาประโยชน์จากการวาร์ปไปตรงนั้นยังไม่ได้นะ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรดียังไงในการวาร์ปแบบวาร์ปลัดไป หรือมันเป็นแค่ลูกเล่นบางอย่างเฉยๆ อ้อแล้วก็คาร์ดนิสุดใช่ใช่คาร์ดนิสุดนี่ก็ ง่ายอยู่แต่เรือลำนั้นน่ะมันอยู่ที่ไหนวะ เรือส่งวิญญาณน่ะผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ
散乱せし財に言葉な
เนี่ยถ้าเราจับอ่ะมันจะว้าไปตรงนู้นเลยเว้ย ซึ่งตอนเนี้ยมันเหลือเนี่ยไอเสาเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหนอ่ะ มันเหลือเสาเหลือคาร์ดนิสุดเหลือไอ้นี่ด้วยนะ จอกเออจอกจำได้แล้ว มันบอกว่าจอกใช่ไหม แป๊บ ถ้าจอกอ่ะ แป๊บ มันเดี๋ยวนะขอไปคานที่สุดก่อนขอไปคานที่สุดก่อนง่ายดีเอ้ยแต่ว่าตรงคานที่สุดสะดวกดีนะเพราะว่า คานที่สุดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราว้าไปข้างหน้าได้ตรงๆอ่ะจะได้ไม่ต้องมานั่งโหนแบบนี้ไง อันนี้คือว้าที่ใกล้ที่สุดถูกป่ะซึ่งมันไม่ได้อยู่ข้างหน้าพอดีเป๊ะ อันนี้จะสะดวกแล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถเอาหมากไปใส่แล้วก็วาร์ปไปข้างหน้าได้ เลยโดยที่ไม่ต้อง โหนแบบเนี้ย ปล่อยแม่งไว้ ขี้เกียจสู้ นั่นไงอยู่หน้านู้นเลย ถ้าเกิดว่าเราวาร์ป มาลงตรงนี้ได้เป๊ะพอดีเลยก็ มันก็จะสะดวกดี ใช่ น่าจะวาร์ปลงตรงที่เราเห็นมันเลยแหละก็คือข้างหน้า แต่เรือ ตั้งนะ
急がなくてもいいのよ。
จำไม่ได้แล้วว่ะ จอก แต่มันน่าจะอยู่คนละที่กันป่ะ ไม่น่าใช่ตรงบัลลังก์ ตรงที่ซามาเอลมันขึ้นไปนั่งตายอ่ะไม่น่าใช่นะ ถ้าหมายถึงจอกน่าจะเป็นเนี่ยนะผมว่าบางทีอาจจะต้องดูศิลา เพื่อให้เข้าใจถึงคำใบ้ของมัน puzzle เมืองนี้ก็ดูใช้สติปัญญาดีซึ่งไม่ใช่ นี่ไงไม่ใช่นี้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มัน ขึ้นไปบนบัลลังก์ ห้องบัลลังก์อยู่ข้างบนนี่เอง ผมว่าไม่ใช่เว้ยบัลลังก์ไม่ใช่จอก บัลลังก์ไม่เท่ากับจอก เนี่ย ไม่ใช่ ผมว่ามันมีที่ละอันมะวะ ถ้างั้นน่ะ มันมีอยู่ที่หนึ่ง ซึ่ง นะ มันไปไงได้อะ เดี๋ยวเช็คก่อน เราสามารถดูได้จากตรงนี้ เขาบอกว่าจอกใช่ไหม มันมีอยู่แป๊บนึง อยู่ตรงเนี้ย ใช่วะ สุสานราเนี่ยมันไม่มีบอก Great Hall of Tut Aru อันนี้ปะวะ ข้างบนนี้จะมีไหมมันอาจจะเป็นเสาก็ได้นะ คือตอนนี้ของคันที่สุดก็เก็บไปแล้ว แล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน ซึ่งไม่ได้ขึ้นง่าย แต่ก็ไม่ได้ขึ้นยาก เพราะหลังจากที่เราทำ puzzle อะไรเสร็จแล้วเราก็ต้องวิ่งนิดนึง เป็นไปได้ไหมว่ามันคือข้างบนนั้นน่ะ ผมว่าใช่นะ จอก ไอเรือเนี่ยคือมั่นใจเลยมันมีอยู่ที่หนึ่งที่มันมีเรือส่งวิญญาณจอดอยู่ แต่ผมมาจำไม่ได้มันอยู่ไหน ขี้เกียจไปเปิดดูคลิปเก่าๆด้วย ใช่ป่ะ อันนี้ถือว่าเป็น ใช่ไหม เสาราชาดิชเลตเหรอ แต่ว่านี่มันก็มีเสาหลายต้นนะ ถ้าจะบอกว่าหาเสาต้นที่ใหญ่ที่สุด มันก็ ไม่ใหญ่เท่ากันนะ ไม่น่าใช่อะไม่น่าใช่ที่นี่ เอาตกใจ มันเป็น puzzle นี้นี่หว่า ไม่หรอก ไม่ใช่หรอก ผมว่าไม่ใช่ ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ เดี๋ยวไปเช็คตรงกระดานหมากอีกทีดีกว่า ถ้าหยอดไปหลายๆตัวเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะ เจอครบป่ะนะ ลองดูแล้วกัน มันจะเหลืออยู่ไม่กี่ที่หรอก หลังจากที่เราใส่คานิสุดเข้าไปแล้วอะ เนี่ย อันเนี้ยคานิสุด
散乱せし財に言葉なき手がかり。
แล้วก็จะเหลือเนี่ย 3ที่ป่ะ ใช่ใช่เหลือ3จุด อันเนี้ย จอกคริสตัล ซึ่งหน้าตาของโมเดลมันจะต้องเป็นแบบนี้ นี่คือจอก อันนี้คือเสา ซึ่งเสาเนี่ยไม่ค่อยคุ้นเลยว่ะ เสาของราชาเดชเลต แล้วก็เรือส่งวิญญาณ โอเค เดี๋ยวผมขอใช้สติปัญญานิดนึงแล้วกัน แต่ขอตัดก่อนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา โอเค ไปวิ่งหามาจน เจอหมดแล้ว แล้วก็ไปถามคนอื่นมานิดนึงด้วย เพื่อประหยัดเวลา ก็ อันนึงที่ผมยังไม่เจอ มี3อันใช่ไหมที่ยังไม่เจออ่ะ อันนึงอะอยู่นี่ warp มานี่ครับ warp มาตรงนี้ เห็นไหมเนี่ย อันเนี้ยให้ warp มานี้ ก็เดี๋ยววิ่งใหม่เลยดีกว่า warp มานี่เสร็จปุ๊บ ก็ทางเป็นทางตรงนะ จริงๆเราลงไปข้างล่างได้ มันไม่ตรงซะทีเดียวหรอก แต่เราจะไม่สนใจ เราโหนไปเลย เพราะว่าไอ้พวกนี้มันถูกออกแบบมาให้หาง่าย หาง่ายในที่นี่คือมันไม่ได้เอาไปแอบ คือถ้าเราไปถูกสถานที่เนี่ย เราสามารถเจอมันได้เลย โดยไม่ต้องแบบหาลืบหาซอกอะไรให้มันวุ่นวาย ในอย่างอันนี้ถ้าเรารู้แต่แรกว่ามันอยู่ตรงเนี้ย เราก็จะวิ่งมาเจอเลยมันอยู่นี่ครับ
よっ。
เนี่ย แค่นี้เอง อันนี้คือน่าจะเป็น เสาใช่ไหม อันนี้คือเสาถูกปะ นี่สินะเสาของราชาเดชเรต เราก็ลืมไปว่ามันมีตรงนี้อยู่ด้วย ใช่ คือด้วยความที่เรา ผ่านมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอนที่เล่น quest โลกอะ จวบจนตอนนี้ที่แบบว่ามันสักพักหนึ่งแล้วอะเราก็ลืมไปหมดแล้ว ทีนี้ต่อไป อีกอันที่เราไม่เจอ คือตรงนี้ จริงตอนแรกอะผมมาเช็คเว้ย ตอนแรกผมก็มาเช็คอยู่นะ ไอ้ตรงเคเมนู Temple เนี่ยผมมาเช็คอยู่ แต่ประเด็นก็คือว่าผมมาแล้วตรงไปเว้ย
急がなくてもいいのよ。
ผมตรงไปแล้วผมก็แบบว่าไอ้ข้างหน้าไม่มีอะไรนี่หว่า แล้วก็ อ๋อ มันมีแยกซ้ายขวาด้วย ซึ่งถ้าเราเลี้ยวซ้ายอ่ะ อันนี้คือ warp มาแล้วเลี้ยวซ้ายนะ ก็นี่อยู่นี่ คืออันนี้มันจะเป็นไอเรือ ใช่ป่ะไม่รู้ แต่จำได้ว่ามันมีเรือส่งวิญญาณอยู่อ่ะ คือผมจำไม่ได้ไงมันอยู่ไหน สรุปมันอยู่นี่ไงนี่เห็นนะ เนี่ยเรืออยู่เนี่ย ผมก็แบบ เอ้ยอยู่ไหนวะเรือบ้าเนี่ย คือจำได้แน่ๆว่าเคยเห็นเว้ย แต่จำไม่ได้ว่าอยู่ไหน เนี่ยอยู่นี่ warp เคเมนู Temple มาแล้วก็เลี้ยวซ้าย ผมมาไปตรงตอนแรกหาไม่เจอ อ่ะสุดท้ายง่ายมากเลยแค่ warp ไปให้ถูกที่ก็เจอแล้ว ก็งงอยู่ตั้งนานสองนานนะโถเอ้ยเนี่ยเลย อันนี้คือจอก คือดูแล้วรู้เลยว่าสื่อถึงจอก ซึ่งพี่แกน่าจะวนเล่นตัวอย่างนี้สักพักหนึ่ง ไม่รู้จะขึ้นไปข้างบนด้วยเปล่า ปล่อยพี่เล่นตัวไปก่อน จอกที่ว่าก็น่าจะหมายถึงโอเอซิสนิรันดร์หรืออะไรสักอย่าง เอ้ยไม่ดิ มันคือไอ้นี่เลยป่าวะจอกเนี่ย นี่ไงจอกใช่ไหม จอกคริสตัลของราชาเดสเรต ผมลืมไปแล้วนะเนี่ย คือมันนานเลยเว้ย ไม่ได้ดูคลิปตัวเองย้อนหลังได้ไง เลยไม่รู้ว่าไอ้ตรงสถานีตรงนี้ทั้งหมดอ่ะมันคือจอกหรือเปล่า หรือว่ามันต้องเข้าไปในโอเอซิสนิรันดร์ แต่ยังไงซะเนี่ย คือไอ้ที่เรายืนอยู่อ่ะอาจจะเป็นจอกอยู่แล้วแต่แรกก็ได้ ผมก็ลืมไปแล้วแหละอย่างที่บอกนานแล้ว เหมือนจะใช่นะ แป๊บนึงขอดู texture ก่อน คือลานตรงกลางมันเป็นทรงแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็มีขอบๆเป็นสีฟ้าทั้งหมด กี่แฉกวะ 6 แฉก แสดงว่าเนี่ยแหละมันคือตัวจอกถูกป่ะ แล้วพอจอกมันเข้าที่เราก็เลยสามารถไปที่โอเอซิสนิรันดร์ได้ ผมว่าไอ้ตรงนี้แหละคือจอก ใช่ ซึ่งอย่างที่บอกลืม หมดแหละ ด้วยความที่เล่นขาดขาดเกินๆแล้วไม่เล่นให้จบในทีเดียวอ่ะ มันเลยลืม คือถ้าเล่นแต่แรกแล้วความจำยังแบบยังสดใหม่ยัง fresh อยู่อ่ะ ผมคงไม่ต้องมานั่งวิ่งวุ่นวายให้เสียเวลา คงจะจำได้หมดเลยว่า อ๋อ นี่มันอยู่นี่นี่หว่า วิ่งผ่านมา อันนี้ด้วยความที่ quest ทะเลทรายอันเนี้ยมัน ลูกเล่นของมันก็คือแบบว่าให้เราทำนู่นทำนี่ซ้ำบ่อยๆ บางทีคืออาจจะแบบว่าให้เราผ่านไปสักพักนึงแล้วค่อยย้อนกลับไปอย่างเงี้ย ก็เลยลืม
財を得る方法は。
นี่คือเหตุผลว่าทำไมการอัดคลิปไปดูย้อนหลังจึงสำคัญ ไม่งั้นลืมหมด จริงๆ คือต่อให้ในเรื่องเกมนี้มันจะดีแค่ไหน พอเล่นไปสักพักนึงก็ลืม เชื่อผม ลืมหมดอะ ใช่ไหม ไอ้อ้าว อ๋อ เออว่ะ เหมือนเลย คือตรงที่เราไปถึงตรงนั้นอ่ะ มันกลายเป็นพื้นเรียบๆไปแล้ว ผมอาจจะลืมไปเลยก็ได้ว่าจริงๆแล้วมันคือจอกที่ฝังดินลงไปแล้วกลายเป็นแค่พื้น ย้อมพระจันทร์สีเลือด อ่ะโอเคครบแล้ว
宝箱も蛇を穴からおびき出すことができるのね。
อ่ะไม่มีอะไรใช่ไหมหมายถึงว่าไม่มี quest หรือไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเพิ่มใช่ไหม ถ้างั้นก็น่าจะมีแค่นี้ละมั้ง ย้อมพระจันทร์สีเลือด กระดานหมากรุกขนาดใหญ่นี้มีความโหดร้ายแบบไหนที่เกิดขึ้นภายใต้พระจันทร์สีเลือดกันนะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ซึ่งน่าจะสั้นๆและไม่ยาวมาก แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะได้อัพลง YouTube หรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเลย แต่ว่าถ้าไม่ แบบว่าถ้าไม่มีอะไรจริงๆก็อาจจะอัพลงละมั้งพูดไว้ก่อนแล้วกันก็ขอฝากไว้เท่านี้สำหรับการเก็บ achievement สั้นๆง่ายๆได้ใจความอันนี้ซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันยากเพราะว่าจำสถานที่ไม่ได้เช่นผมเป็นต้น ก็ ถ้าว่าใครดูแล้ว ชอบดูแล้วถูกใจและเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและช่องผมด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิป Quest โลกอื่นๆครับผม